ผ่านอะไรมาเยอะไหมก็เยอะมากถามว่าพี่พลอยเหนื่อยไหมก็มีเราเหนื่อยเรายอมรับแล้วเราเหนื่อยแต่ว่ามันตอนนี้ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องตลกไปแล้วเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ไม่คิดอะไรมองแต่อนาคตอย่างเดียวค่ะตอนนี้
อืม
ใช่
แต่แน่ๆก็คือว่าแหมมันทุกคนมันก็ผ่านอะเนาะ
มันก็ผ่านมามันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะใช่มันก็คลุกคลิกกันไป
มันก็ผ่านทุก เออ ขลุกขลิกใช่มันเป็นข่าวแล้วขายได้อะ
สมมติ คนคนหนึ่งมีข่าวกับพี่พลอยมีข่าวอ่ะเขาก็จะต้องเลือกมาเล่นประเด็นพี่พลอย
<laughs> มัน
ใช่
ก่อน
ใช่แล้วเมื่อก่อนเป็นเราด้วยความที่ว่าเราก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะแต่เราเวลาเราเจออะไรที่มันจี้หรือว่าแบบมากดดันเรามากๆมันก็ต้องมีแบบ ม
จี๊ดี
จี๊ดบ้างหรือว่ามีแบบ
อืม
อืม
การเก็บอารมณ์ไม่อยู่บ้างอะไรเงี้ยบางทียังไม่ทันพูดเลยนะแต่หน้าเป็นคนแบบถ้ารู้สึกอะไรปุ๊บหน้าเราจะออกก่อนพอหน้าออกปุ๊บ
หน้าออก
เหวี่ยงเดี๋ยวก่อนดิยังไม่ทันเหวี่ยงเลยแต่หน้าออกคือมันเหมือนแบบรู้สึกแบบไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาใครเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยจะให้มานั่งยิ้มตลอดมันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่าตัวพลอยก็เป็นตัวของพลอยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนหลังก็คือรู้แล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นยิ้มไว้เหอะยิ้มอย่างเดียว
อืม
<laughs> แล้วก็อ๋อไม่รู้ค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่มีความเห็นค่ะคืออาจจะดีที่สุดสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พลอย
ค่ะ
พอพาดหัวข่าวแล้วขายได้